What's in my bag นะคะ Work Edition นั่นเอง เป็นการ์ดทองพัดแบบนี้พัดให้เงินเข้านะคะ มูอีกแล้ว ของมูเยอะมากคุณนี่ก็คือกระเป๋า First Aid ของเจนนะคะ เขาเป็นครีมฆ่าเชื้อและสมานผิว พูดเลยว่าทุกบ้านควรจะมีนะคะ Hi guys กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมานี่เลย What's in my bag นะคะ Work Edition นั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กระเป๋าใบนี้คือหนักมากๆนะคะ ใบนี้จะเป็นใบที่เจนพกของมาทำงาน เพราะงั้นเนี่ยบอกเลยว่าของอ่ะจะแน่นมากๆ อันนี้นะคะคือ Louis Vuitton onthego Size เอ็ม เอ็ม นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีไซส์ จี เอ็ม กับ เอ็ม เอ็ม ส่วนตัวนะคะที่เจนเลือกใช้ เอ็ม เอ็ม เนี่ยเพราะว่ามันพอดีกับนี้เลยแล็ปท็อปดิฉันนะคะ เจนใช้เป็นรุ่น Mac Air สิบสาม นิ้วนะคะ และอันเนี้ยมันพอดีเป๊ะเวอร์ เจนก็เลยใช้เป็นรุ่นนี้นะคะ ที่พอดีกับแล็ปท็อปตัวเองเลยนะอะอย่างที่บอกกระเป๋าใบนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าที่เจนใช้ทำงาน เพราะงั้นเนี่ยจะหนักมากๆ เจนก็เลยมีนี่เลย กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยอีกหนึ่งทีนะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่เจนไว้ใช้พกแบบกระเป๋าตังเงินอะไรเงี้ย ใบนี้ใบเดียวนะคะ เราจะได้แบบไม่ต้องหนักอะนึกออกปะถ้าเราจะไปห้างกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือจะใส่กระเป๋าตังกับมือถือนะคะ มือถือเนี่ยเจนก็จะใช้เป็นรุ่นนี้อ่ะเมื่อกี้หยิบออกมาก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ iPhone สิบสาม แล้วก็ใช้เป็นเคสสีเขียวนะคะ มูเตรู เพื่อความปัง เพราะเป็นสีที่แบบมงคลกับดิฉัน นี่แล้วก็อันนี้จะมีการ์ด เป็นการ์ดทองพัดแบบนี้พัดให้เงินเข้านะคะ ก็จะใส่หลังมือถือ เพราะว่ามือถือเนี่ยเป็นอะไรที่เราทำมาหากินเนาะ อย่างที่บอกเมื่อกี้สีเขียวสีมูเตรู ก็เป็นกระเป๋า Chanel นะคะ น้องมิ้นน่ารักมากใบนี้ เมื่อกี้การ์ดพัดทองแล้วก็ยังมีการ์ดไอ้ไข่อยู่ด้านหลังนี้ไปอีก ความมูสุด ความร่ำรวยเนี่ยมันก็ต้องมากับสิ่งที่เราแบบเออมูเตลูอะไรเงี้ย เราก็เลยมีอันนี้มา ยังไม่จบคุณของมูต่างๆอีกแล้ว เป็นเลขมงคลนะคะ ของอิสระ Amulet เพื่อนเจนเองนะ เจนก็จะใส่ไว้ใน Louis Vuitton อันนี้ ต่อมานะคะ สิ่งที่สำคัญกับการมาออฟฟิศเนี่ย เราก็ต้องมีพวกแบบอุปกรณ์ทำงานนะ ก็จะมีนี่เลย เครื่องปริ้นขนาดจิ๋วไว้แบบปริ้นพวกเออสลิปส่งของพัสดุอะไรเงี้ยจะได้ปริ้นง่ายๆ คือไว้พกพาเผื่อต้องปริ้นด่วนอะไรเงี้ย ปากกากับคัตเตอร์นะคะ ด้วยความว่าเราเป็นแม่ค้านะ ถึงดิฉันจะเป็น ซี อี โอ แล้วก็คือต้องมาช่วยแอดมินในการแพ็คของบ้างอะไรบ้าง ก็อ่ะเป็นใบนี้นะคะอ่ะพูดถึงการแพ็คของก็ต้องมีสิ่งนี้ค่ะคุณ นี่ก็คือกระเป๋า First Aid ของเจนนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีพวกยาต่างๆที่เจนเป็นแบบว่ายาประจำตัวของตัวเองเนาะ และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีนี่เลยพลาสเตอร์นะคะ ลายน่ารักมาก อันนี้เป็นลายกระเกานะอ่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ย อันนี้อยาก recommend มากว่าทุกคนต้องมีทุกบ้านต้องมีก็คือนี่เลยนะคะ Bepanthen First Aid นะคะ Wound Healing Cream อันนี้คืออยากจะ recommend ว่าทุกคนควรจะมีเนาะ เพราะว่าเขาเป็นครีมฆ่าเชื้อและสมานผิว คือจะมีส่วนประกอบของโปรวิตามิน บี ห้า นะคะ ซึ่งจะช่วยสมานแผลไม่ว่าจะเป็นแผลน้ำร้อนลวก แผลไฟไหม้ คัตเตอร์กรีดหรือว่าของมีคมบาดหรือว่าแผลถลอกหกล้มอะไรเงี้ยก็สามารถทาได้นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนประกอบของ chlorhexidine นะคะ ซึ่งจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อได้ แต่ที่สำคัญเลยคือมันจะไม่ทำให้รู้สึกแสบ วิธีการใช้นะก็คือง่ายมากๆเลยนะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีแผลกรีดอะไรเงี้ยทำความสะอาดแผลก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ใช้ตัวครีมนะคะ Bepanthen First Aid เนี่ยทาลงไปนะคะ เบาๆบางๆได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะให้ดู texture นะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ จะไม่มันเยิ้มแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะนะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปได้เลยเนาะ คือบอกเลยว่า work มากๆ คือเจนอะแต่ก่อนอะตัวเองอะเคยมีแผลตรงนี้ คือตอนนั้นอะเจนอะกรีดคัตเตอร์กำลังจะแพ็คของส่ง JOA ใช่ไหมโอ้โห เป็นรอยแบบยาวมากๆ แต่โชคดีที่ใช้ครีมตรงนี้ทานะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าแผลเจนอะมันหายเร็วขึ้น อ่ะ เมื่อกี้พูดไป มีมาม่าคัพด้วยนะคะ เนี่ยขนาดทำมาม่าคัพนะไม่ได้ทำกับข้าวเวอร์วังเลยนะ ยังแบบน้ำร้อนลวกเลยบางทีก็เลยอ่ะนี่แหละทำไมถึงฉันต้องมีกระเป๋า first aid นะ ต่อมาในนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ทำงานอย่างที่ว่าแหละ นี่มันกระเป๋าใบทำงานเนาะ กล้องนะคะไว้ vlog หนึ่ง ก็จะมีแว่นตากันแดดนะคะ อันนี้เจนใช้เป็น Ray-Ban นะคะ สีดำอ่ะพูดถึงจมูกมาต่อกันเลยนี่โบชัวนะคะ Beauty Surgery เจนเป็นเอเจนซี่ส่งคนไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีด้วยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ เพราะว่าตอนนี้คุณข่าวดีมาแล้ว เราจะบินได้แล้วนะคะ sis ก็ไปกันเถอะค่ะ Beauty Surgery เนาะอ่ะต่อมาก็ hand cream นะคะ อันนี้ของ Chanel เนาะ แล้วก็กระเป๋า makeup นะคะ มูอีกแล้ว ของมูเยอะมาก เป็นวัดที่พี่แป้งกิรลีเนี่ยแนะนำว่าเหมาะกับพวกดารานักแสดงยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยควรจะไปไหว้ที่นี่กันนะ กระเป๋าใบนี้จะใช้เป็นที่เก็บสมุดบัญชีนะคะ น้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมปากกาแบบนี้ก็คือใช้ง่ายสะดวกคุณก็คือรู้สึกตัวเหม็นก็จิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้ได้เลย คือแบบดีงามมากนะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในกระเป๋า Work Edition ของดิฉัน บอกเลยว่าพกทุกอย่าง
ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ กล้องอุปกรณ์ทำงาน First Aid ใดๆ อาหารก็พก
คือพกเยอะมากๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทิปการจัดกระเป๋าไปแล้วกัน แล้วก็ได้ดูว่าเจนพกอะไรมาบ้างนะคะ เวลามาทำงานที่ออฟฟิศ JOA ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย